สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าตรู่ของวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็แม่สินขอตอบคำถามคุณผู้ชมก่อนนะคะ มีคุณผู้ชมขอคำแนะนำจากแม่สินนะคะว่าเขาอยากลงทุนในทองคำนะคะ แม่สินมีคำแนะนำยังไงให้เขาบ้างนะคะ ก็แม่สินขอให้คำแนะนำดังนี้นะคะ ก็ควรที่จะหาข้อมูลศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำการลงทุนในทองคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในการซื้อขายทองคำแท่งนะคะ หรือว่าการซื้อขายออนไลน์นะคะ ควรที่จะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะคะทำความเข้าใจให้ดีก่อนนะคะ ว่าแบบไหนนะคะที่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ และที่สำคัญนะคะต้องย้ำเสมอนะคะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำที่แม่สินมีให้นะคะ มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้นะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเนื่องมาจากได้รับแรงกดดันจากการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีพุ่งขึ้นสู่ระดับ 1.603% และเป็นการพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบหลายเดือนหลังการเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานของสหรัฐนะคะที่ต่ำกว่าคาดอย่างมาก อย่างไรก็ดีนะคะ คาดการณ์การปรับลด QE และคาดการณ์เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเป็นปัจจัยบวกต่อตลาดทองคำหัวเส้งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตทางเทคนิค มีแนวต้านแรกนะคะที่บริเวณ 1,770 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้นะคะ จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,780 ดอลลาร์ ด้านแนวรับแรกนะคะอยู่ที่บริเวณ 1,745 ดอลลาร์ และแนวรับถัดไปนะคะที่บริเวณ 1,737 ดอลลาร์สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันจันทร์ที่ 11 ตุลาคมปี 2564 อ้างอิงราคาของวันเสาร์ที่ 9 นะคะ และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์ และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 28,100 บาท ขายออก 28,200 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 27,591 บาท 20 สตางค์ ขายออก 28,700 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันเสาร์ที่ 9 ตุลาคมปี 2564 และเป็นราคาของวันอาทิตย์ และก็เป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดของเช้าวันจันทร์นี้ด้วยนะคะ แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวัน ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ